สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ตอนเช้าๆค่ะฟังเสียงพี่นกร้อง เอื้อยตั้งกล้องไว้พั่น เอื้อยเพิ่นยังบ่ได้เอาหม้อกาแฟออกเด้อค่ะ ออกมาจากข้างเหนือเรือน เอื้อยตุ๊กตาน่ะไปเอาหม้อกาแฟกับถ้วยกาแฟก่อนเด้อค่ะเด้อหนาวเด้อค่ะอากาศเย็น พอดีตั้งกล้องแล้วกำลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยอันอัดอัน ออโตมัติก็เลยปล่อยเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะแบบม่วนๆเนาะเอื้อยตั้งกล้องแล้วเอื้อยน่ะไปเอาถ้วยกาแฟ กับหม้อกาแฟแล้วจั่งมานั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะจั่งพากันมาจิบกาแฟเนาะ เบิ่งบรรยากาศอัน เย็นๆค่ะ อากาศตอนนี้ สิบสอง องศาเซลเซียส มาค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศดีเด้อค่ะ แต่ก็ต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเด้ อะ ไปเอาหม้อกาแฟก่อนเด้อ มาค่ะเสียงเปิดหม้อกาแฟแล้วก็รินเลยเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็เอาน้ำหอมอะนะคะ เอื้อยว่ามันอาจสิมืดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันมันบ่มีแสงแดดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นมันก็แสงธรรมชาติว่างั้นเถอะปะมันเป็นอากาศสีเทา เอื้อยว่าฝนน่ะลงซ้ำค่ะมื้อนี้ค่ะเป็น ครึ้มๆแบบนี้ เหลียวขึ้นไปทางท้องฟ้านี่บ่ได้มีอันสีอันครามเลยนะคะเป็นสีเทาหมดเลย อะบ่เป็นตาค่ะมาค่ะมาอัน พามากินกาแฟจิบกาแฟอยู่นำสวนหลังเรือนค่ะ หูบกาแฟเด้อจ้า บางคนกาแฟตูดๆอยู่นะ โอ้ยจะแม่นมีแฮงมีแฮงเด้อจ้า เบิ่งนกบินเนาะค่ะเนาะ นกบินออกจากรังเนาะค่ะเนาะไปหากินเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็ไปหากินเนาะค่ะเนาะคือเราก็คือกันเนาะค่ะเนาะคนก็ คือกันค่ะนอนหลับแล้วก็ตื่นมาก็ ทำงานเนาะค่ะเนาะเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวแม่นบ่คะ เลี้ยงคนที่เรารักแม่นบ่ รักใครรักใครชอบใครก็เลี้ยงดูอย่างดีเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นอัน ความภูมิใจของแต่ละคนว่างั้นเถอะปะ อาเว้าเรื่องเถอะค่ะอันนี้เว้าไปหมดเนาะเอยก็ได้เนาะ อันคุยกันม่วนๆค่ะ ก็มื้อบรรยากาศอันเย็นๆเด้อค่ะ เย็นๆแต่ว่าเป็นอากาศดีสำหรับเอยตุ๊กตานี่ ก็ต้องใส่เสื้ออันหนาๆเด้อจ้ะเด้อถ้าน่ะมานั่งแบบเอยนี่ก็ถ้ามานั่งอัน อันนั้นก็เป็นไข้เด้อค่ะ จิบกาแฟพาคุยเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆของวันใหม่แต่ละวัน ฮ่าอากาศดีดีค่ะ เมื่อวานนี้พันเป็นอัน แดดออก แดดออกก็ เป็นอากาศดีเด้อค่ะเมื่อวานนี้ เอยก็มาเอ็ดสวนกับเอยอันกับแฟนเอยแฟนเอยเพิ่นอยู่เรือนเมื่อวานนี้พากันเอ็ด ก็บ่ได้เอ็ดเยอะหรอกค่ะเพราะว่าสวนมันบ่แม่นสวนใหญ่เนาะค่ะเนาะที่เล่าว่าเอ็ดสวนนี่ก็คือ พากันเอ็ดไปแด่เนาะค่ะเนาะเอ็ดสวนแด่นั่งคุยกันแด่ซี้นี่ค่ะเมื่อวานนี้มันเป็นมื้อซื้อขนมปังเอย เอยก็ออกไปผู้เดียวเนาะค่ะแฟนเอยเพิ่นบ่ได้ไปนำชวนมาไปแล้วเพิ่นบอกว่าเฮ้อบ่ไปดอก ก็เลยเอยก็เลยไปถ้าไปนำกันก็ได้ย่างไปหรือว่าก็เอารถไปคันซั้นก็เอารถน้องชมพู่ไปซี้นะ เอยก็เลยไปผู้เดียวเอยเมื่อวานนี้ แล้วจากนั้นก็ไปเด้อค่ะ เอาเมื่อวานนี้ก็โปรแกรมเยอะเด้อค่ะ เพราะว่าที่เพิ่นบ่ได้ไปเหลือ แฟนเอื้อยบ่ได้ไปเหลือ เพราะว่าเพิ่นไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ไปหาหมอเพิ่น ไปเบิ่งอันเนี่ยค่ะ ตรวจตา หยอดตา อัน ไปให้หมอเพิ่นเช็กให้เบิ่ง เพิ่นก็อย่างคักค่ะ ก็ค่อย ค่อยยังชั่วแล้วแฟนก็ได้ อัน แต่ว่ามันยังบ่ เศษเหล็กหั้นที่ว่ามันเป็นฝอยๆหั้นมันยังบ่ออกค่ะ ก็อันตรายเด้อค่ะ ระวังเด้อผู้เลยเฮ็ดนำอันพวกการเชื่อมการแต่ก็ได้ แฟนเอื้อยนี่ก็แบบบ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะ สงสัยมันน่ะลอดเข้านำแว่นตาเอื้อยว่า อันก็บ่ติแล้วเนาะค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ มันก็เกิดขึ้นได้ตลอด แต่ก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ ก็ค่อยยังชั่วก็แต่ว่าก็ตาข้างขวาก็สิเป็น มันมีอยู่สองจุดเนาะค่ะเนาะ ที่ว่ามันไปติดเกาะไว้นะ จุดหนึ่งมันอยู่นำเซ็นเตอร์ มันอยู่นำอันตรงกลางเลย เพิ่นก็เฮ็ดแต่บ่ได้จนกว่าให้มันน่ะออก อีกจุดหนึ่งมันเป็นจุดที่ว่าเราอัน มันบ่แม่นเกิดขึ้นช่วงนี้มันเป็นเกิดขึ้นมันยาวนานแล้ว แต่ว่ามันก็เลยอันฝ้าๆไปซี้ค่ะ ก็เป็นจุดมัวๆอยู่ แต่เพิ่นก็เอายาหยอดให้ก็ลองเบิ่งดูว่าอาจสิช่วยได้ แต่ต้องใช้เวลา หมอเพิ่นก็บอกเด้อค่ะ บ่แม่นมันน่ะหายภายในอันอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ เป็นปีๆเพิ่นบอกเพื่อมันน่ะอันค่อยๆอันระบบร่างกายมันน่ะสร้างอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อธิบายให้ฟังก็คักค่ะ แต่ก็ต้องหยอดตาไปอันอีกนิอีกนานอยู่ค่ะ หยอดตาสองมื้อสองเอ่อหยอดสองเทื่อต่อมื้อ จนกว่าน่ะค่อยๆอันยังชั่วขึ้นแล้วก็ไปตรวจอีกทีค่ะ ก็ไป control เนาะค่ะเนาะ ไปตรวจไปอันนั้นเพิ่น เอื้อยก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแฟนเอื้อยก็เพิ่นก็บ่ได้เจ็บดอกค่ะ บ่บ่ได้มีอาการอักเสบเท่าใดแต่ว่ามันก็คือว่าหุนหวยว่าซั่นน่ะปะ ก็สมมุติว่ามีอันอยู่นำตาเราเหลียวไปเป็นเป็นจุดเป็นจุดนี่เราก็หุนหวยตุผู้เจ้าเด้อค่ะเนาะ เพิ่นก็ดีค่ะ เพิ่นก็บ่บ่นเด้อค่ะแฟนเอื้อย เพิ่นก็ซุยอยู่ถามนี่เพิ่นก็ว่าดีเพิ่นว่า แต่ว่ามันเป็นจุดฝ้าๆมัวๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อยยังชั่วขึ้น แต่ขับรถหรือว่าอันขี่สกูตเตอร์ปั่นจักรยานนี่ได้หมดค่ะ บ่ได้มีปัญหาแต่ที่เอื้อยใช้ให้ฟัง แต่ว่ามันเป็นแค่ว่าเราเพิ่นอยากให้มันหายเนาะค่ะเนาะ แต่หมอเพิ่นก็สิบอกว่ามันสิบ่หายออกไป แต่ว่ามันสิค่อยค่อยเบาๆลง มันมันบ่แม่นว่ามันน่ะเหี่ยไปหมดเลยซี้ค่ะ ก็อุบัติเหตุเกิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เกิดแล้วก็ต้องระวัง ระวังค่ะ เอื้อยก็มีแต่บอกว่าให้ระวังว่างั้นเถอะปะ ถ้ามันเกิดแล้วมันก็อันเราก็แก้คืนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมีแต่อันดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ดูแลตัวเองอันบ่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำว่างั้นน่ะปะ ก็ จากหั้นก็เอ็ดเตอค่ะ เอื้อยก็ มาอั่นเอ็ดสวน ไปกันตั้งแต่เช้าไปหาหมอก็ สิบโมงครึ่งประมาณเนี่ยค่ะ ย่างไปก็เพราะหมอมันอยู่เกอ ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้านาทีย่างไปเนาะค่ะเนาะ ย่างไปย่างมาก็ออกกำลังกายในตัวว่าหั้นเด้อป๊าเมื่อวาน แฟนเอื้อยก็เลยบ่ได้ไปเรือค่ะเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่นไปแล้วแต่เช้าพู้นค่ะ ออกไปแล้ว แต่ว่าเจ้าน้องเอื้อยน่ะออกไปเอาอันยาอยู่อัน ที่จ่ายยาค่ะ หมอเพิ่นสั่งยามาให้ คือมันเป็นยาอัน ที่ว่า พวก บำรุงร่างกายเนาะค่ะเนาะ วิตามินเนาะค่ะ บี สิบสอง เนาะ สำหรับคนที่ว่าอายุเยอะซี้ค่ะ แฟนเอื้อยขาดอยู่นิดนึง เพิ่นก็เลยน่ะอัน แต่มันเป็นยาฉีดอะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ฉีดเอง ต้องให้หมอฉีดให้ แต่ว่าเพิ่นเอามาเก็บไว้เพิ่นสั่งไว้ครึ่งปี เพิ่นบอกมาฉีดให้แล้วก็ เพิ่นก็มีการนัดอยู่ค่ะ แต่ว่าอัน พอดีอัน ถ้าเอื้อยเพิ่นน่ะไปล่องเรือเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่อาทิตย์มันก็เลยอัน มันก็ต้องมันขาดน่ะค่ะ เพราะว่ามันไปๆมาๆมันยากเนาะค่ะเนาะ เพราะเราออกเดินทางแล้ว ก็เลยเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสั่งมาว่าอันหมอหมอบ้านเพิ่นสั่งอัน ยามาไว้ แต่ว่าก็ต้องเอาเสื้อน้ำแช่น้ำตู้เย็นไว้ค่ะ มันเอาไว้ได้หกเดือนเพิ่นบอกอัน ก็ทางเมื่อวานนี้ทางหม้องจ่ายยาเพิ่นก็โทรมาเนี่ยค่ะ เพิ่นก็น่ารักก็โทรมาเพิ่นก็เลยบอกว่า ต้องเอาเก็บไว้นำตู้เย็นเด้อเพิ่นบอกจนกว่าซุโตอันนัด ตกลงกับหมอว่าสิเหลอสินี่จั่งให้เพิ่นฉีดให้ ก็แฟนเอื้อยก็เว้าให้ฟังอยู่ค่ะเมื่อวานนี้เพราะว่าเอื้อยก็ไปอัน เอื้อยไปนำแต่ว่าหมอเพิ่นกำลังอัน เพิ่นก็อธิบายให้ฟังแต่ว่าเรื่อง ยาวิตามิน บี สิบสอง นี่ เพิ่นก็เลยบอกว่าทางทีแรกเพิ่นบอกว่าบ่มีค่ะเพิ่นทีแรกทางร้านบอกว่า ยาหมดยาอันที่ที่จ่ายยาที่เป็นเป็นเม็ดนี่บ่ได้ทำเพราะว่า แต่มีแต่ยังฉีดเพิ่นก็หมอเพิ่นก็เลยอัน ออเดอร์ไปออเดอร์ไปแล้วก็เลยมาเพิ่นก็เลยมาบอกทางไทเอื้อยอีกเมื่อวานเพิ่นก็โทรมาก็ สี่โมงแล้วค่ะโทรมาสี่โมงแลงโทรมาอันบอก มื้อนี้เอื้อยน่ะไปเอาค่ะแต่ว่าร้านเพิ่นยังบ่เปิดเพราะมันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็จักหน่อยเอื้อยก็ย่างไปเอาดอกค่ะ ย่างไปเอาพระเอกแต่ค่ะมื้อนี้เอื้อยก็มีงานหลายอยู่เด้อค่ะย่างไปเอาตอนเช้าเนาะค่ะเนาะแต่ตอนจากเที่ยงฮอดอัน สี่โมงครึ่งนี่เอื้อยก็บ่ได้ออกไปก็เลยค่ะเอื้อยก็อยู่เรือนเพราะว่าเพิ่นน่ะมาส่งของ แฟนเอื้อยเพิ่นสั่งอุปกรณ์ของอันมาเป็นอันห่วงยางน้อยๆน่ะค่ะที่ว่าใส่นำอัน ท่อนำเตอเนี่ยค่ะ สั่งท่ามาได้สามมื้อแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยโทรว่ามันคือบ่มาจักเทื่อเพิ่นว่า พอดีเพิ่นเลยอันทางบริษัทเพิ่นก็เลยอันส่งเมลมาว่าอันส่งไปแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกหั่นเพราะว่าที่ทานคือทาอีกอุปกรณ์หนึ่งแฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าบ่ต้องทาได้อะเพราะว่าเฮาน่ะเอ็ดหั้นเอ็ดนี้แล้วเฮาทาแต่อุปกรณ์ชิ้นส่วนน้อยๆนี่เพราะมันเอ็ดแต่บ่ได้ซี้เนี่ยค่ะเพิ่นก็เลยส่งมาให้ ส่งมาให้แล้วเพิ่นก็เลยมีเมลมาตามหลังว่าอุปกรณ์ชิ้นใหญ่หั้นเราก็ส่งมาให้เพราะว่ามันมาฮอดพร้อมกันก็เลยเอ้ยก็เลยมันแต่ว่ามามาสองเทื่อเด้อค่ะ คือบ่ได้มันบ่ได้พร้อมบริษัทเดียวกันแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้ พ่อแฟนเอ้ยโทรเนาะค่ะเนาะ ชิ้นส่วนอุปกรณ์น้อยๆเพิ่นเลยส่งมาให้ก่อนแล้วจากนั้นมาเพิ่นก็เลยมาบอกว่า อุปกรณ์ใหญ่มาแล้วแต่อันอันสิมาอันตามหลังก็เป็นมื้อเดียวกันซี้ค่ะตั้งแต่เที่ยงฮอดสี่โมงแลงสี่โมงครึ่งเพิ่นบอกประมาณนี้ค่ะ เอ้ยก็น่ะไปเอาอันของที่สั่งตอนเช้าแล้วเอ้ยก็บ่ได้ออกไปก็เลยค่ะมื้อนี้ตอนจากเที่ยงฮอดอันสี่โมงแลงแต่ว่าเพิ่นก็มีเวลาบอกดอกค่ะแต่ว่าเราน่ะออกไปแต่ว่ามันก็ไกลเนาะค่ะเนาะแล้วได้ออกไปหน่อยหนึ่งเพราะเพิ่นมาส่งมาท่าอยู่หน้าบ้านซี้นะ คันบ่ท่าหน้าบ้านเพิ่นก็ไปฝากอันเพื่อนบ้านไว้เราเพิ่นบ่อยากคือทำเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเอ้ยก็เพิ่นอยู่เรือนซี้นะมื้อนี้ ก็เลยอัน แฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าอัน ตอนบ่ายตัวอย่าออกไปก็เลยได้อยู่ว่าเพราะว่าจนนั้นมันคำว่ามัน เมลเข้ามามันสิบอกเวลามาแต่ว่ามันก็บ่ได้ตรงเด๊ะไปเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อรถเพิ่นน่ะมาหาเราว่างั้นเถอะปะเอ้ยก็เลยตอนบ่ายอันจากเที่ยงฮอด สี่โมงครึ่งนี่เอ้ยก็บ่ได้ออกไปเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้เรื่องวิถีอัน วิถีชีวิตแบบอันบ้านๆเนาะค่ะเนาะอัน แม่บ้านพ่อบ้านเนาะค่ะทำเองคนปลดเกษียณว่างั้นเถอะไปคน early ก่อนอัน คนคนอันอ้าเบิ่งแม่เว้าก็ติดอ่างเด้อค่ะคน early เนาะค่ะเนาะบ่ได้ทำงานแล้วเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปซี้เนี่ยค่ะก็พากันอยู่เด้อค่ะเอ้ยก็ได้บ่แม่นว่าไป วุบๆวับๆบ่ค่ะธรรมดาค่ะตื่นเช้ามาเอ้ยก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ พามากินกาแฟคุยกันว่ามันมีแต่ละแด้เกิดขึ้นแด่นำเฮือนเอ้ยก็มันก็บ่แม่นว่าอัน มันก็บ่แม่นว่าเราไปเว้าหมดทุกอย่างเนาะค่ะมันก็บ่ได้เป็นแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นอันวิธีการของเรือนแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan มาอยู่กับแฟนอยู่ต่างประเทศซี้ค่ะเอ้ยก็ใส่ให้ฟังค่ะแต่ว่าบางคนที่เพิ่นเขาทักมาก็เพิ่นสิบอกว่าอ้า อีนายนี่จักเลาเว้าแต่เหลอใส่อัน เป็นตาหุนหวยก็มีเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ยินอยู่ค่ะแต่เอ้ยก็บ่เว้า ลางเทื่ออัน เพื่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมันก็ว่าอ้าโตคุยแต่เหลอซี้นี่น่ะค่ะ แต่ก็บ่เป็นเต๋อค่ะเพราะว่ามันเอ้ยคิดซะว่ามันนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะเราบ่ได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นเดือดร้อนแม่นบ่ค่ะเอ้ยก็ทำคลิปเพื่อความใจรักของเอ้ยเนาะค่ะเนาะทำม่วนๆคุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะที่เอ้ยเว้าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันเนาะค่ะเนาะ อันในสามร้อยหกสิบห้าวันนี่มันต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่ว่า คนเข้ามาทักเนาะค่ะเนาะที่ว่าอะเบิ่งลาวก็น่าสิเนี่ยค่ะเพราะว่าโตผู้เจ้านี่ก็เป็นค่ะโตของเอ้ยตุ๊กตานี่ก็เป็นคือกันค่ะลางเทื่อเฮิงๆนี่เราก็ ไปทักเพิ่นเนาะค่ะแวบเข้ามาเอ้าจิ้มไปอันเบิ่งเพิ่นก่อนนะเพิ่นเพิ่นเอ็ดตะเลยดูช่วงนี้สินี่ค่ะเฮาก็มันก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นสังคมอันออนไลน์แม่นบ่คะสังคมโลกมีเดียไปเร็วมาเร็วเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็เฮาก็ถ้าว่าเฮาได้ทักเพิ่น เบิ่งคลิปต่อๆๆๆกันนี่เพิ่นเบิ่งให้มันเป็นม่วนๆสิเนี่ยค่ะคือเฮาเบิ่งหนังเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็ชอบเป็นอยู่ค่ะก็ ลางเทื่อไปเบิ่งเฮออันเพื่อนๆแต่ละคนก็ลางเทื่อก็จิ้มไปยาวเลยซี้ค่ะเฮาเบิ่งแล้วพันมันติดเด้อค่ะเบิ่งไปแบบหนึ่งแล้วมันติดคือไปอัน คลิปบางอันบางคลิปที่เพื่อนๆทำเนาะค่ะเนาะเบิ่งจุดไปคือไปไร่ไปนาไปหาหน่อมงหน่อไม้ไป อันป่นปลาอันหากุ้งอันตึกเบ็ดตึกหมองเนาะค่ะเนาะหาเขียดแม่นบ่ค่ะไปหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ ไปนาซี้ค่ะ อันเฮาเห็นเพราะว่าเฮาเป็นคนอันเอื้อยมาจากพื้นฐานเอื้อยเป็นคนธรรมดาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่เอื้อยก็เป็นคนธรรมดาชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะเป็นเกษตรกรแม่นบ่ค่ะ เกษตรกรเป็นสันหลังของประเทศเนาะค่ะเนาะที่ว่าบ้านเฮาสมัยยังน้อยเพิ่นก็พาอัน เป็นเป็นคำเว้าเนาะค่ะอันอันนี้ก็เพราะว่า ก็มาแบบหั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็เฮาก็รักชีวิตธรรมชาติแม่นบ่ค่ะเห็นอันลางเทื่อหั้นเพิ่นอันเพิ่นมื้อหรือเมื่อวานนี้เอื้อย เห็นเอื้อยเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาเพิ่น คลิปแต่ขายขายอึ่งค่ะ <laughs> เว้าเรื่องขายอึ่งเพิ่นเลยก็ส่งมาให้เบิ่งเด้อค่ะ ขายอึ่งใส่รถกระบะค่ะ อันเสียงหั้นเสียงอึ่งมันพันฮ้องเนาะค่ะเนาะเสียงอึ่งฮ้องนี่ก็มันเฮาว่าว่าม่วนเนาะแต่ว่าบางคนมันก็ว่ารำคาญแม่นบ่คะเนาะเอื้อยก็ไปเปิดเบิ่งมันส่งมาให้เอื้อยก็เลยอึ่งหั้นครึ่งรถกระบะหนึ่งค่ะ อันคนขายมันก็บอกว่าคะซื้ออึ่งเด้อจ้าซื้ออึ่งเด้อมาเด้อขายอึ่งขายอึ่งเนาะค่ะเนาะอึ่งมันฮ้องก็ออกๆๆแม่นบ่คะอึ่งมันก็ฮ้องมันอึ่งอัน อึ่งแต่เด้อค่ะโตส่ำนี้ล่ะค่ะ เห็นคนก็เอาเสื้อถุงไปจับเนาะค่ะเนาะจับขายเอื้อยว่ามันคือหลายแท้เนาะเพิ่นเลี้ยงซะบ่เอื้อยว่าหั้น ไปจับอึ่งปานนี้มันก็ ฮ้อถ้าแสดงว่าธรรมชาติมันสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะถ้าว่าแต่ว่าเอื้อยก็เพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะก็ขายอึ่ง โดนจับเพราะเสียงดังเพิ่นว่า <laughs> เอื้อยก็เลยอันเอื้อยของเอื้อยเพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะคะคิดแล้วเป็นตาอยากหัวธรรมชาติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติแต่ว่ามันเป็นอาหารคนก็ซื้อกินเนาะค่ะเนาะก็เยอะเด้อค่ะก็ คนขายมันก็น่ารัก friendly เนาะค่ะเพิ่นก็ขายมาเด้อมาซื้ออึ่งเด้อจ้านี่ค่ะ อึ่งเสียงอึ่งก็ คนมาอยู่ต่างประเทศนี่ ได้ยินเสียงธรรมชาติแบบบ้านๆก็มีความสุขเด้อค่ะ เอื้อยว่าบ่แม่นบ่แม่นแต่อยู่ต่างประเทศดอกเอื้อยตุ๊กตาว่าแม้แต่น่ะอยู่นำอันเบกากาเนาะค่ะเนาะแบงคอกแม่นบ่คะ อันกรุงเทพบ้านเฮานี่ก็เพียงน่ะเห็นอึ่งนี่ก็มันก็ต้องไปตลาดเนาะค่ะเนาะมันบ่มีเผอมาอัน บ่มีเผอว่ามันอึ่งน่ะมาอยู่นำเรือนซี้นี่นะคะ มันก็อาจสิมีอยู่เวลาถ้าเราอยู่นำริมน้ำริมเตินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็สภาพอัน ภูมิประเทศมันก็อีกแบบเนาะค่ะเอ้ยก็เลยไปเบิ่งค่ะเอ้ยก็โอ้เสียงอึ่งนี่ก็ม่วนม่วนปะโถเป็นเสียงดนตรี <laughs> อันนี้เอ้ยแฮ่งไซให้ฟังค่ะก็เลยเออ ก็ต้องขอบคุณอันมือถือเนาะค่ะเนาะ สตีฟ จ็อบส์บ่ที่เพิ่นสร้างอัน โลกมือถือสร้างโลกออนไลน์เนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนที่เพิ่นมีชื่อเสียงเนาะค่ะเนาะ ออกมาให้คนทั่วโลกได้ ได้ enjoy เนาะค่ะเนาะได้ enjoy ได้เบิ่งได้มีการสื่อสารหากันค่ะ แม้ว่าน่ะอยู่ขั้วโลกเลยก็ก็ตามนำโลกนี้เนาะค่ะเนาะโลกใบนี้เขาเพราะว่าโลกมันกลมเนาะค่ะเนาะแต่บางทีโลกมันอาจสิแบนก็ได้เด้อค่ะเพราะว่า ทฤษฎีมันก็มีหลายทฤษฎีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็ บ่ได้ไปลึกปานนั้นบ่ได้ไปศึกษาลึกปานนั้นก็แค่ว่าฟังแค่การถกเถียงกันเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าต้องขอบคุณเพิ่นที่ว่าเพิ่นทำให้อัน มีการสื่อสารที่ว่า คิดฮอดกันก็แบบนี้น่ะค่ะเบิ่งหน้ากันได้ยินเสียงกันได้เว้ากันเนาะค่ะถ้าเราบ่ลบทิ่มเด้อค่ะถ้าเราลบทิ่มก็บ่ได้บ่เห็นว่างั้นเถอะปะ แต่ก็ทั้งมีทั้งผลร้ายและก็ผลดีเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ใช้ไปในทางอันบ่คักก็เป็นภัยต่อตัวเองแม่นบ่คะก็ อันว่าร้ายกันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน เก็บรักษาได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไปไวมาไวเนาะค่ะเนาะโลกสังคมไปเร็วมาเร็วไปเร็วลงเร็วเด้อค่ะไปเร็วขึ้นเร็วเนาะค่ะเนาะขึ้นๆลงๆแม่นบ่ค่ะถ้าว่าใช้ในทางปกติธรรมดาเนาะค่ะเนาะ อัน เอ็ดธรรมดานี่ก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราก็คิดฮอดผู้ใดเราก็กดไปหาก็ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะคันบ่อยากเบิ่งหน้ากันก็ได้อันได้ยินเสียงกันได้เว้ากันแบบจ๊ะๆว่างั้นเถอะปะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะเอ้ยว่านี่ก็แล้วแต่เราน่ะใช้งานในวิธีเหลอแม่นบ่ค่ะ นั่น แฟนเอ้ยเพิ่นก็ห่วงเด้อค่ะเพิ่นก็บอกว่าอากาศเย็นเด้อตุ๊กตาเพิ่นว่าเพิ่นสงสัยเพิ่นน่ะคิดว่าเอ้ยน่ะมานั่งอัดคลิปอยู่อั่นเอ้ยก็เลยบอกอื้อเย็นคือกันว่ะ สิบสององศานึงเด้เพิ่นบอกก็ต้องใส่ ใส่เสื้อหนาๆเด้อถ้าออกข้างนอกเพิ่นว่าหั้นเพราะว่ามันเป็นอากาศเย็นย้านมันปรับซะตัวตัวบ่ทันเมื่อวานมันเป็นอากาศสิบเจ็ดองศาเนาะค่ะเนาะแดดออกจ้าๆเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็เว้าเรื่องเอ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ตั้งกล้องไว้แต่เอ้ยบ่ได้ถ่ายหรอกค่ะตั้งกล้องถ่ายดอกไม้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเอ้ยนี่ที่มันเป็นดอกใหญ่ๆนี่ค่ะ มันเป็นดอกไม้ของเพื่อนบ้านเนาะเพิ่นผ่านเราก็มีความสุขนำว่างั้นเถอะปะ ก็เลยอันตั้งกล้องก็นกเพิ่นหลายหลายค่ะเมื่อวานนี้ นกหลายอีหลีค่ะฮ้องอยู่แบบมันหมดมื้อเจียวจ้าวเพราะว่ามันเป็นอากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศสดชื่นนี่ก็นกก็เพิ่นก็ออกเด้อค่ะ บินนี่นกกางเขนนกกระยางนกตะเลอมีสารพัดค่ะนกกระจิกกระจอก อัน นกพิราบนกเตอมีหมดค่ะเมื่อวานนี้ นกแก้วค่ะ บินนั่นกาเนาะค่ะเนาะนกตะเลอสันที่ว่ามันเป็นตัวอัน มันมีชื่ออยู่เพิ่นเอิ้นแต่ก็เอ้ยก็จำบ่ได้ละ ก็เยอะค่ะ หลาย หลายอีหลีบ่แม่นว่าหลายเสียงเจี๊ยวจ๊าวก็ม่วนไปอีกแบบเด้อค่ะ <laughs> เอ้ยมานั่งคิดว่าบัดมามื้อนี้ก็เจี๊ยวจ๊าวคือกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นอากาศหม่นๆเนาะค่ะเนาะ นั่น มันเป็นอากาศหม่นๆมันก็เลยให้อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ถ้าว่าแดดออกมันสดชื่นสดใสแม่นบ่ค่ะ มันก็คืออันความรู้สึกที่ว่าเบิกบานว่างั้นเถอะ อะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ เอื้อยก็ฝอยตามสไตล์เอื้อยนี่เด้อจ้ะเด้อ อันฟังกันม่วนๆค่ะ ฟังกันม่วนๆแล้วก็อันไปนำกันยาวๆนานๆเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เช้าบ่เนาะค่ะเนาะ มันหมดเรื่องเว้าแล้วมานั่งจึ้งก็บ่ได้เด้อค่ะ อันเอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเนาะค่ะ ทั้งทักกันบ่ทักกันก็บ่เว้าค่ะ ก็เบิ่งบ่เบิ่งก็ตามสะดวกตามตามใจฉันเนาะ ตามใจคนอยู่ ตามใจคนดูแม่นบ่ค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็แต่ว่าเอื้อยก็อวยพรให้ทุกบ้านมีความสุขกับมื้อวันใหม่เด้อจ้ะเด้อ สดใสกับสิ่งที่ทำค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ไปถึงจุดที่อยากอันอยากยืนเนาะค่ะเนาะ ที่ต้องการยืนแล้วก็อยากยืนแบบด้วยความมั่นคงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แบบสบายๆนะคะ บ่บ่ต้องเบียดเบียนกันเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆคุยกันงามๆค่ะ สำหรับเอื้อยก็พ้อกันคุมื้อเอื้อยก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ดูแลตัวเองเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า